ดวงคนราศีสิงห์ช่วงพฤษภาคม 2568 การงานมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแต่ระวังการถูกหลอกลวง การเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ควรระวังการใช้จ่ายเกินตัว ความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนอายุน้อยกว่าคนมีคู่ความสัมพันธ์ดีขึ้น ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นมีกิจกรรมร่วมกัน บุตรบริวารมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สุขภาพระวังเรื่องระบบประสาทดูแลจิตใจให้ผ่อนคลาย ที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงหรือย้ายที่อยู่อาศัย คดีความคนที่ไม่มีคดีช่วงนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ควรไปมีปากเสียงกับใครคนที่มีคดีมีโอกาสชนะคดีหรือได้รับความยุติธรรม ผลกระทบจากราหูย้าย ความสัมพันธ์กับคู่ครองหุ้นส่วนหรือเพื่อนสนิทอาจเกิดปัญหา ข้อควรระวัง การถูกหลอกลวง การใช้จ่ายเกินตัว ความขัดแย้งในความสัมพันธ์